ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพลาดตรงไหน คือโบคิดว่าพรรคก้าวไกลอาจจะพลาดตรงที่ไม่ได้ฟังเสียงรอบข้างตลอดเวลาที่ผ่านมา ต้องบอกว่า เอ่อและนี่ไม่ใช่การพูดในเชิงตำหนินะ อันนี้เป็นการพูดเพื่อเพื่อเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากจากมุมมองของคนที่อาจจะไม่ได้คลุกวงในแล้วมันเห็นภาพได้กว้างกว่า นี้โบก็อยากจะมาใช้พื้นที่นี้พูดในสิ่งที่อาจจะ เป็นทั้งอดีตแล้วก็อนาคตนะ ว่าก่อนที่จะมาถึงวันนี้มันมันเกิดอะไรขึ้น มันมีจุดไหนที่อาจจะเป็นจุดที่ ทางพรรคก้าวไกลเขาพลาดไป ถ้าเกิดว่าเรามองว่าทุกอย่างนี้มันมันคืออยู่ในกระดานการเมืองอะเนอะทุกๆย่างก้าวของการตัดสินใจเนี่ยมันก็คือมันก็คือการเดินหมากทางการเมือง แล้วแล้วในการเดินไปตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันผิดพลาดไปตรงไหนหรือเปล่านะคะ นั่นน่ะคือสิ่งที่เราอยากจะมาคุยกัน ก็ขอรีแคปให้นิดนึงละกันนะ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่า เข้าข่ายเป็นการล้มล้างการปกครองนะคะ คราวนี้เนี่ยมันก็จะ เปิดช่องนะให้เกิดการร้องเรียนขึ้น จริงๆมันก็ร้องได้ตลอดแหละ เพียงแต่ว่าเมื่อมีคำวินิจฉัยเนี่ยจะทำให้เกิดการร้องเรียนอย่างมีน้ำหนักมากขึ้นได้กับกกต.นะคะ เพื่อขอให้กกต.เนี่ยยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อยุบพรรคการเมือง ที่มันจะทำให้ น่ากังวลที่สุดสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็คือเคสของพรรคไทยรักษาชาตินะ ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคือไทยรักษาชาติเนี่ย ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันนี้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แล้วก็สิ่งที่ไทยรักษาชาติทำตอนนั้นคือการเสนอแคนดิเดตนายกนะคะ เป็นทูลกระหม่อมใช่ไหมคะ ศาลก็วินิจฉัยแล้วว่าเออการทำแบบนี้จะทำให้ เหมือนกับสถาบันถูกลบดึงลงมาอยู่ในสนามการเมือง อาจจะสูญเสียสถานะของความเป็นกลางทางการเมือง เพราะฉะนั้นกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติตอนนั้นเนี่ยน่าจะเล็งเห็นผลได้ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยจะนำไปสู่ นำไปสู่ความเสียหายนะคะ ตามรัฐธรรมนูญได้อ่ะอันนั้นเคสนั้นเขาก็วินิจฉัยไว้แบบนั้น คราวนี้เมื่อเอาสองกรณีมาเทียบกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเมื่อวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนเรียกว่าศาลตั้งต้นน่ะศาลตั้งต้นมันก็คือเหตุผลตั้งต้นนั่นแหละค่ะ เหตุผลตั้งต้นที่จะนำไปสู่การยุบพรรคได้ถามว่ามีน้ำหนักไหม ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ฟังในวันนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นความพยายามของศาลนะคะ ที่ ดึงข้อมูลแวดล้อมทุกๆอย่างมา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในในร่างที่พรรคก้าวไกลเขาจะเสนอแก้หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของหัวหน้าพรรคของคนในพรรค แล้วก็เลยไปถึง ความสัมพันธ์กับแนวร่วมขบวนการต่างๆเนี่ยซึ่งศาลก็โยงทุกอย่างออกมาเป็นเหมือนกับภาพจิ๊กซอว์เพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยแหละสิ่งที่คุณทำอ่ะมันจะนำไปสู่การล้มล้างได้ศาลใช้หลักเดียวกันกับอีกสองคดีก่อนหน้าก็คือคดีชุมนุมสิบสิงหากับคดีของพรรคไทยรักษาชาติหลักการนั้นก็คือหลักการตัดไฟแต่ต้นลมนะซึ่งคำว่าตัดไฟแต่ต้นลมเนี่ยก็เป็นคำที่เคยถูกระบุไว้ในคำวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักษาชาติด้วยนะคะนั่นแหละนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคราวนี้ถามว่าอ่ะ ไอ้เรื่องการยุบพรรคเนี่ยโบไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะแต่ถามว่าน้ำหนักของของศาลที่จะมาใช้เพื่อที่จะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การลดทอนหรือว่าถึงขั้นล้มล้างได้อย่างไรคำว่าล้มล้างค่อนข้างแรงในความรู้สึกโบนะแต่ถ้าใช้คำว่าลดทอนเนี่ยมันมันใช่เลยนะคะโบเนี่ยเคย วิเคราะห์เอาไว้ว่าร่างแก้หนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะมันมันเกินเลยไปจากสิ่งที่รัฐธรรมนูญอนุญาตให้เกิดขึ้นเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีมาตราหกอยู่ที่บอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้คราวนี้ไอ้ร่าง แก้หนึ่งหนึ่งสองที่พรรคก้าวไกลเขาเสนอเนี่ยมันมีสิ่งที่มันขัดกับสิ่งที่เป็นเจตนารมณ์ของมาตรานี้อยู่หลายประการตัวอย่างเช่นการลดโทษ ลดโทษลงมาจนเหลือโทษที่ต่ำกว่าหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา อันนี้มันทำให้ศาลเห็นเจตนาว่าเอ๊ะถ้าคุณเห็นว่าสถาบันสำคัญควรปกป้อง แล้วก็ศาลก็เห็นว่าเกี่ยวกับความมั่นคงด้วยเนี่ยการที่ไปทำขนาดนั้นน่ะ มัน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 เท่ากับเห็นความสำคัญยังไงอ่าถ้าถ้าถ้าลองมองในเนื้อหาอันนี้อันนี้โบไม่พูดแทนศาลก็ได้พูดในสิ่งที่โบเคยวิเคราะห์ไว้นะคะนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองซึ่งศาลได้พูดด้วยเนี่ยคือการย้ายกฎหมายออกจากหมวดความมั่นคงนะคะไปอยู่เหมือนเป็นกฎหมายปกติธรรมดา ก็นั่นก็หมายความว่าสถานะของสถาบันกลายเป็นสถานะที่เท่ากับบุคคลธรรมดาอันนี้เขาก็มองว่ามันเป็นการลดทอน แถมสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นที่เราเคยวิเคราะห์ไว้ก็อย่างเช่นการให้สำนักพระราชวังเป็นเป็นผู้ฟ้องแบบเนี้ยนะอันนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจได้ว่ามันก็จะเหมือนกับการเอา สถาบันมาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะนำไปสู่การการลดทอน ไม่ว่าจะเป็นความสำคัญของสถาบันหรือว่า สถานะ สถานะที่คนจะรู้สึกว่าเคารพเป็นศูนย์รวมดวงใจแบบที่รัฐธรรมนูญอยากให้เป็นเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปอันเนื่องจากสิ่งเหล่านี้ได้อ่ะเขาก็มองอย่างนั้นก็เลยตัดไฟต้นลมคราวนี้กลับไปที่โจทย์ที่เราตั้งเอาไว้ว่าว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพลาดตรงไหน คือโบคิดว่าพรรคก้าวไกลอาจจะพลาดตรงที่ไม่ได้ฟังเสียงรอบข้างตลอดเวลาที่ผ่านมา ต้องบอกว่า เอ่อและนี่ไม่ใช่การพูดในเชิงตำหนินะ อันนี้เป็นการพูดเพื่อเพื่อเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากจากมุมมองของคนที่อาจจะไม่ได้คลุกวงในแล้วมันเห็นภาพได้กว้างกว่า แล้วเดี๋ยวซึ่งตอนจบโบจะมีข้อเสนอว่าถ้าเกิดว่ายังจะรักษาพื้นที่ทางการเมืองตรงนั้นเอาไว้เนี่ยอาจจะทำอะไรได้บ้างเพื่อระงับยับยั้งการยุบพรรค ที่อาจจะเกิดขึ้นนะหนึ่งคือ โบคิดว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ฟังเสียงรอบข้างมากพอ อย่างเนื้อหาในร่างแก้หนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาถูกวิจารณ์หลังจากที่มีการร้องศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ แต่มันถูกวิจารณ์มาตั้งแต่กลางปีที่แล้วซึ่งกลางปีที่แล้วเนี่ยคือช่วงเวลาก่อนการเลือกตั้ง ก่อนก่อนมาเป็นเกือบปีถูกไหมคะมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พรรคก้าวไกลเนี่ยได้เสนอร่างอันนี้เข้าสู่สภาและในวันนั้นเนี่ย สังคม รวมถึงตัวโบด้วยหลายๆฝ่ายเนี่ยเขาได้วิพากษ์วิจารณ์แล้วว่าเนื้อหาในร่างนั้นน่ะมันมีปัญหายังไง เราต้องยืนยันหลักการหนึ่งนะว่าการเสนอแก้กฎหมายใดๆเนี่ยมันไม่ผิดมันไม่ใช่ความผิดนะคะการเสนอแก้ไม่ผิด แต่ถ้าเนื้อหาในร่างมันมีปัญหาที่จะไปขัดรัฐธรรมนูญอันนั้นน่ะมันจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆได้ ซึ่งเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยโบยังจำได้วันนี้โบยังไปหาคลิปเก่ามาดูอยู่เลย เรายังเอาเนื้อหาในร่างเนี้ยมาพูดเป็นส่วนส่วนส่วนในรายการน่ะว่าเออมันขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหกอย่างไร แล้วมันก็ไม่ใช่มีแค่โบที่พูดมันก็มีหลายคนที่พูดคำถามของเราก็คือว่าทำไมนะวันนั้นน่ะที่ สังคมก็วิจารณ์กันประมาณนึงแล้วว่าร่างของคุณเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญยังไงเนี่ย ทำไมพรรคก้าวไกลถึงได้ยืนยันในในร่างนี้ อุ้มมันเอาไว้แล้วเดินต่อ เดินต่อไปถึงการเลือกตั้ง ไปถึงการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งด้วยไอ้ตัวร่างเดิมเนื้อหาเดิมที่เคยถูกติงถูกเตือนถูก feedback ไว้แล้วว่าอืม มันขัดรัฐธรรมนูญ อันนี้คือประการที่หนึ่งนะคือเราคิดว่าคนเราอ่ะเห็นต่างกันได้แล้วก็ถกเถียงกันได้แต่ ถ้าเกิดว่าไม่มีการรับฟังเลยอ่ะบางอย่างที่เราอาจจะพลาดไปเนี่ยมันจะพลาดต่อ แล้วจากการที่อาจจะแค่อ่ะรับฟังหน่อยแล้วไปปรับปรุง เพื่อให้เดินต่อได้มันกลายเป็นว่าเดินต่อไปแล้วถลำไปในทางที่มันอันตรายกว่าเดิม ถ้าณวันนั้นเนี่ยได้รับฟัง แล้วได้ปรับให้เนื้อหามันเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าเจตนาคุณคือเพื่อพิทักษ์สถาบันน่ะ ทำให้เนื้อหามัน ดูสอดคล้องกับเจตนานี้หน่อยได้ไหม แต่บังเอิญว่าเนื้อหาที่นำเสนอกับสิ่งที่บอกว่าฉันเจตนาดีเนี่ย มันไม่แมทช์กัน ในความเห็นของคนที่อยู่นอกพรรคคุณที่อยู่นอกวงของแนวร่วมของคุณ แต่พรรคก้าวไกลไม่เคยได้ยินเสียงเหล่านี้เลยจนกระทั่งถึงวันนี้โบคิดว่านี่คือความผิดพลาดที่สำคัญ แล้วยังไม่หายไปไหนด้วยนะ อย่างในวันนี้การที่ คนของพรรคก้าวไกลแกนนำพรรคก้าวไกลเอ่ยออกมาแถลงข่าว การที่อาจารย์ปิยบุตรนะคะก็ออกมาตั้งโต๊ะอธิบายความว่าอาจารย์เนี่ยไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญอย่างไร โบฟังดูแล้วเนี่ย มันก็เป็น เป็นการพูดกับคนของตัวเองอะ เป็นการพูดที่คนที่เป็นแนวร่วมคุณอะเขาเข้าใจสิ่งเหล่านี้หมดแล้ว ในขณะเดียวกันก็เป็นการพูดที่คนที่ไม่ได้เป็นแนวร่วมคุณอะเขาก็แย้งสิ่งเหล่านี้เอาไว้เกือบหมดแล้วอะเช่นกัน มันจึงกลายเป็นพูดคนละภาษา การพูดคนละภาษาในตอนจุดเริ่มต้นอะไม่เป็นไร แต่พรรคก้าวไกลอะพูดคนละภาษากับคนที่เหลือ มานานแค่ไหนแล้ว แล้วมันนำไปสู่อะไรบ้างมันอาจจะนำไปสู่การที่ คุณได้ฐานเสียง แต่ฐานเสียงมันมันมีชนเพดานของมันนะ และในวันนี้เมื่อมันยังไม่ได้เกินครึ่งอ่ะ มันก็เลยทำให้คนที่เหลือเขาแพ็กกัน โบคิดว่าความผิดพลาดของก้าวไกลคือการทำให้ การทำให้โอเคคนที่อยู่กับเขายังอยู่เหมือนเดิม คนที่อยู่ตรงข้ามเขาอยู่ตรงข้ามเขามากกว่าเดิม แต่ที่ผิดพลาดมากกว่านั้นคือการทำให้คนที่ อยู่ตรงกลางหรือเคยอยู่ค่อนไปทางเขาเนี่ย ถอยออกมาจากเขามากขึ้นเรื่อยๆโบคิดว่านี้สำคัญ แล้วโบคิดว่ามันเกิดขึ้นจากการไม่ฟังเลยเพราะโบเป็นคนหนึ่งที่ติ่งตลอดเวลาแล้วโบก็รู้สึกว่าไม่เคยได้รับการรับฟังเลย แล้วแล้วแล้วในทุกๆเรื่องที่เคยติ่งไว้ที่สุดแล้วมันมันนำไปสู่อะไรบ้างมันก็เห็นอยู่ การเคลื่อนไหวในรูปแบบหนึ่งมันนำไปสู่คดีความที่คุณสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่สามารถรักษาเส้นแห่งความชอบธรรมไว้อย่างชัดเจนพอมันมีการล้ำเส้น คือการเคลื่อนไหวเนี่ย การเคลื่อนไหวการทำกิจกรรมการทำอะไรในทางการเมืองเนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยน มันต้องไต่เส้นโบเข้าใจว่าโบก็ไต่มาก่อนถูกไหมคะ แต่การไต่เส้นนั้นมันต้องไต่เส้นบนความเข้าใจว่าคุณกำลังไต่อยู่จริงๆไม่ใช่คุณล้ำไปแล้ว คุณล้ำไปแล้วแล้วคุณคิดว่าคุณยังไต่เส้นอยู่อะแต่จริงๆคือคุณเกินเส้นไปแล้ว มันจึงได้เกิดผลแบบนี้ ที่ทำให้เกิดการที่ต้องมาพยายามนิรโทษกรรม กัน เพราะว่าคดีที่มีอยู่เนี่ยรู้แล้วว่าสู้ไม่ได้ มันจึงทำให้เกิดผลว่าเออไอ้เนื้อหาในร่างแบบนั้นน่ะ มันมันไปต่อไม่ได้จริงๆต่อให้วันนี้ไม่โดนว่าล้มล้างไอ้เนื้อหาแบบนั้นเนี่ยมันก็จะถูกตีตกในสภาหรืออย่างที่ท่านประธานชวนทำเออหรือในสมัยท่านประธานชวนรองประธานอีกคนนึงทำคุณสุชาติใช่ไหมคะคือไม่บรรจุเข้าไปในวาระเพราะว่าเขาดูเนื้อหาแล้วว่ามันขัดรัฐธรรมนูญอยู่ เราก็เลยสรุปได้ว่าที่พลาดเนี่ย มันเป็นเพราะว่าคนที่กำกับเนื้อหาของพรรคก้าวไกลในการที่จะออกไปนำเสนออะไรสู่สังคมอ่ะไม่เคยฟังเสียงสังคมมากพอ ไม่ฟังเสียงสังคมมากพอที่จะเอาไปปรับแล้วปรับให้มันอยู่ในจุดที่เป็นไปได้ จุดแห่งความพอดีตรงนั้นน่ะมันคือจุดที่ สูงถ้าที่คุณอยากไปอ่ะ สูง แต่ไม่สูงเกินจุดที่เป็นไปได้ พอใช้คำว่าทะลุเพดานน่ะ ทะลุเพดานที่ใช้แล้วแบบ มันเท่อะ นั่นน่ะคือจุดที่มันสูงเกินจุดที่เป็นไปได้ อืมแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าจุดไหนคือจุดแห่งความเป็นไปได้คุณจะไม่เกินจุดตรงนั้นไปแล้วมันจะเกิดความเป็นไปได้ขึ้น คราวนี้ ถามว่าแล้ววันนี้มันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ จะให้ทำยังไง เออในเมื่อสเต็ปต่อไปเนี่ยมันคือการที่กกต.เมื่อได้รับคำร้อง ที่ที่ที่อิงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ก็จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคจะเกิดขึ้นแน่นอนคราวนี้ถามว่ามีวิธีทำให้มันไม่เกิดได้ไหมโบจะบอกว่ามี แล้วแล้วลองดูแล้วกันว่ารอบเนี้ย จะฟังไหมนะ ก็คือ ถ้าวันนี้พรรคก้าวไกลออกมาตั้งโต๊ะแถลง แต่ไม่ได้แถลงในเชิงเอาใจแฟนคลับละคุณโบบอกเลยนะวันนี้ คุณไม่ต้องพยายามพูดอะไรเพื่อเอาใจแฟนคลับใน Twitter ละเขาเป็นแฟนคลับคุณอยู่ละ คุณพูดให้คนอื่นฟังรู้เรื่องบ้างได้แล้ววันนี้ ถ้าคุณออกไป แถลงแล้วก็บอกว่าโอเค เราฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญละ เราเข้าใจละ ว่า สิ่งที่เป็นข้อเสนออันนี้มันคงจะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ดังนั้นวันนี้พรรคก้าวไกลขอประกาศ ยุติการนำเสนอการแก้ไขในแนวทางนี้ คุณไม่ได้ต้องประกาศว่าฉันไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองตลอดไปนะเพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าคุณห้ามแตะหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกว่าคุณห้ามแก้กฎหมายนะคะศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ระวังมากที่จะไม่ไปก้าวก่ายอำนาจของสภา แต่ศาลบอกว่าในเมื่อถ้ากฎหมายไหนต่อให้ผ่านสภามาแล้วเนี่ย มีความสงสัยขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยศาลยังมีอำนาจวินิจฉัยเลยดังนั้นศาลก็ต้องมีอำนาจวินิจฉัยในเรื่องนี้ด้วยนั่นคือสิ่งที่เขาบอกแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาห้ามคุณแตะกฎหมายมาตรานี้แต่ถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลวันนี้ออกมาบอกว่าโอเคเราจะยุติการนำเสนอในแนวทางนี้ละเพราะในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเรายุติ โบคิดว่า คำประกาศนี้ก็จะมีน้ำหนัก ในการที่อาจจะทำให้การยุบพรรคเนี่ยไม่เกิดขึ้น แต่คุณก็ต้องมีคำอธิบายที่ที่มันจริงใจนะก็คือว่า ว่าเรายุติเนื่องจาก ก่อนหน้านี้เรามองเห็นไม่ตรงกัน เราไม่คิดว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเราไม่คิดว่ามันเป็นการล้มล้างการปกครองซึ่งโบก็เชื่อว่าคุณไม่คิดว่าจะมีใครคิดกับอย่างนั้นกับคุณใช่ไหมล่ะ แต่เขาเขามองเห็นแบบนั้นไปแล้วไงแต่ถ้าคุณบอกว่าก่อนหน้านี้เราเข้าใจไม่ตรงกันแต่วันนี้เราฟังเสียงหลายๆฝ่ายละ เราเข้าใจตรงกันแล้ว ว่าจุดไหนที่มันไปต่อไม่ได้เรายกเลิกแนวทางนี้ ลองดูไหมลองประกาศแบบนี้แล้วลองดูว่ามันอาจจะมีผลทำให้พรรค ไม่ถูกยุบก็ได้นะ ถามว่าทำไมโบถึงโบถึงคิดว่าน่าลองนะคะก็เพราะว่าการยุบพรรคแต่ละครั้งเนี่ย ต่อให้คุณจะออกมาพูดปลุกใจกองเชียร์ว่า ยุบไปเดี๋ยวเราก็โตกว่าเดิม โบถามว่าในสภาพความเป็นจริงมันใช่หรอ ตอนยุบรอบแรกอ่ะมันอาจจะใช่เพราะว่าคุณยังมีแถวสองที่สตรองพอ แต่ถ้ายุบรอบนี้ใครบ้างที่จะถูกตัดสิทธิ์ไป คุณลองหันไปดูแถวสามแถวสี่ของคุณหน่อยไหมว่ามันไหวหรือเปล่า ที่ คนที่อยากยุบฝ่ายที่อยากยุบ เขาคิดจะยุบคุณเนี่ยก็เพราะว่าเขารู้ ว่าในองค์กรองค์กรหนึ่งอย่าว่าแต่พรรคก้าวไกลค่ะทุกองค์กรทุกหมู่เหล่านั่นแหละ คนเก่งมันมีปริมาณหนึ่งค่ะมันไม่ใช่ว่าคนเก่งมันจะมีแบบไม่สิ้นสุด ถ้าคุณตัดแถวคนเก่งออกไปเรื่อยๆเนี่ย องค์กรนั้นก็จะกลายเป็นองค์กรที่อ่อนแอก็เท่านั้นเอง อันนี้เราเราก็พูดด้วยความที่ไม่ต้องเรียกว่าความหวังดีต่อพรรคก้าวไกลก็ได้แต่โบพูดด้วยความที่โบก็อยากเห็นสนามการเมืองมันมีความหลากหลายแล้วโบก็อยากเห็นว่า เออคนที่ตั้งใจทำงานก็ยังมีโอกาสที่จะทำงานได้ต่อไป แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าการยุบพรรคการเมืองบ่อยๆเนี่ยมันเฮลตี้ ต่อพัฒนาการประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นถามว่าเราเราเสนออันเนี้ย ข้อเสนอเนี้ย เสนอไอเดียเนี้ยเพื่อพรรคก้าวไกลอย่างเดียวหรือเปล่าก็ก็ไม่นะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าทำไปมันก็ไม่ได้เสียหลายอะไรแล้วถ้าเกิดว่ามันนำไปสู่การที่พรรคก้าวไกลยังยังเดินต่อได้แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยคุณก็ฟังเสียงสังคมให้มันละเอียดขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย เราก็คิดว่าพรรคก้าวไกลก็ยังเติบโตได้ อืม แล้วก็เราก็คิดว่ารวมถึงกองเชียร์ด้วยอะที่ ที่อาจจะรู้สึกว่า เกิดอะไรขึ้นทีก็ไปสรุปเอาด้วยคำสั้นๆนะคะ อันนั้นน่ะมันแปลว่าคุณไม่ได้ฟัง อย่างวันเนี้ยถ้าใครฟังคำวินิจฉัยเสร็จแล้วจะไปสรุปว่า ตกลง แก้กฎหมายไม่ได้แล้วเงี้ย มันก็จะเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงอีกอะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่า ไม่ให้แก้อะค่ะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟังกันจริงๆก็จะก็น่าจะพอเข้าใจว่า ว่ามันมาถึงวันนี้ได้ยังไงใช่ไหม แล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือฝ่ายใดถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เราคิดว่าวันนี้เราต้องมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นตรงหน้าว่าเป็นโจทย์ แล้วถ้าโจทย์มันหน้าตาแบบเนี้ย วิธีทาง โซลูชัน ทางแก้โจทย์เนี้ย มันจะเป็นยังไงได้บ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม การจะแบบปลุกใจกันไปวันๆ เราก็บอกว่ายุบเลย เดี๋ยวเราโตอีก ก็อยากให้หันกลับไปดูความเป็นจริง เราก็ดูว่าสุดท้ายแล้วมันดีกับใครไหม อะไรอย่างนี้ นะคะ โอเคค่ะ ก็ น่าจะประมาณนี้แหละ เท่าที่ <laughs> คุยไปคิดไปได้ในตอนนี้นะคะ อืม มีคนบอกว่าก้าวไกลทำงานไม่ลงรายละเอียด อ่า ก็ โบคิดว่าเขาลงรายละเอียดในแบบของเขาอ่ะ คือในแบบที่ ฉันมั่นใจอย่างนี้แล้วอ่ะ เราก็ไม่ได้ ไม่ได้มองสิ่งแวดล้อมว่าเป็นส่วนหนึ่งของโจทย์ด้วยอะค่ะ อืม เพราะถ้า ถ้ามองแต่แรกมันจะไม่ถลำไปขนาดนี้เลยนะ อย่างวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในวันนี้เนี่ย มันก็มีการตัดสินคดี ของน้องไมค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีอีกคดีอีกเยอะมากเลย ที่จะตามมา ถามว่าคดีเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะ มันก็เกิดขึ้นจากในวันนั้นเนี่ย มันมีความ ฮึกเหิม มีความกลาง มีความทะนงตัว ว่าเออ ฉันทำแบบนี้ได้ ไม่มีใครทำอะไรเราได้แน่นอน เรามีพวกเยอะ ถามว่าวันนี้พวกเยอะเหล่านั้นเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ เขาก็ เขามีความสนใจชั่ววูบอะ แล้ววันนี้เขาก็วูบไปที่อื่นแล้ว แต่มันยังมีนะ คนที่สนใจคุณจริงๆ แล้วก็ อาจจะอยากให้คุณได้เดินต่อไปจริงๆ และเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เชียร์คุณตลอดเวลา อืม ลอง ลองฟังเสียงที่มันนอก Echo Chamber บ้างอะค่ะ อาจจะได้เห็น เห็นทางใหม่ๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้